สวัสดีค่ะ เราจะมานำเสนอการดูแลสุขภาพเบื้องต้น โดยการออกกำลังกายท่าพื้นฐานง่ายๆกันค่ะ สามารถทำได้เป็นประจำเช้าเย็น หรืออย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เริ่มต้นด้วยท่า basic basic คือการเดิน โดยเราจะเดินต่อเนื่องประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไป จะช่วยสร้างความแข็งแรงของร่างกาย และฝึกระบบหลอดเลือดหัวใจได้ดีค่ะ เดินต่ำกว่า สามสิบ นาที ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ต่อไปเป็นการวิ่ง วิ่งด้วยความเร็วที่พอดี หรือการวิ่งเหยาะๆ จะช่วยบำรุงระบบทำงานของหัวใจและเผาผลาญไขมันได้ดีค่ะ ต่อไปเป็นท่าก้มแต่สลับ ท่านี้จะช่วยในการเคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วน โดยเฉพาะต้นขา รวมไปถึงทำให้เลือดไปเลี้ยงใบหน้าและสมองได้ดีค่ะ ต่อไปเป็นท่ายืนบิด ท่านี้จะเป็นที่นิยมของช่วงวัยเจนบี จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกระดูกสันหลังและลำตัว ทั้งยังช่วยบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางด้วยค่ะ ต่อไปเป็นท่ายกเข่า ท่านี้จะเน้นช่วยเรื่องบริหารเข่าได้เป็นอย่างดี โดยเราจะยืนตรงในท่าที่สบาย ยื่นแขนตั้งฉากกับลำตัว และยกเข่าสลับไปมา ท่ากระโดดตบ เป็นเบสิกอีกท่าที่เป็นที่นิยม กระโดดตบจะช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ พร้อมกระชับแขนขา ปั่นจักรยานกลางอากาศ สามารถทำ สามสิบ ครั้งก่อนนอนได้ค่ะ โดยท่านี้จะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญต้นขา สะโพก และหน้าท้องได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปเป็นท่าสควอต ท่านี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว และปรับสมดุลของร่างกาย อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันด้วยค่ะ ท่า leg lunge ช่วยบริหารต้นขาด้านหน้า ก้น และกล้ามเนื้อแฮมสตริง และยังช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรง โดยเราจะยืนตัวตรง แยกเท้า จากนั้นก้าวเท้าข้างหนึ่งไปด้านหน้า ย่อตัวลง ทิ้งน้ำหนักลงตรงกลาง กลับสู่ท่ายืนปกติ แล้วทำซ้ำ